ชื่ออภิเษกชัยศิริครับ มาบริจาคเลือดที่โรงพยาบาลศูนย์การแพทย์ครับ รู้จากเพจของศูนย์การแพทย์นะครับใน Facebook เจ้าหน้าที่เนี่ยก็เป็นกันเองครับแล้วก็เจาะเข็มแบบเจาะเบามากครับ เข้ามาก็บรรยากาศดีครับแล้วก็นั่งที่นั่งสบายครับ อยากให้ทุกคนนะครับมาบริจาคเลือดกันเยอะๆนะครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้จะมาเชิญชวนทุกคนนะคะ มาบริจาคเลือดที่ห้องธนาคารเลือดของเรานะคะ โรงพยาบาลศูนย์การแพทย์ ตั้งแต่วันที่ สี่ กรกฎาคมเป็นต้นไปนะคะ โรงพยาบาลของเราจะเปิดบริการทุกวันตั้งแต่ แปดนาฬิกาถึง สิบสองนาฬิกานะคะ โดยสามารถมาบริจาคได้ที่อาคาร ซี ชั้น สอง นะคะ แล้วเจอกันนะคะ บ๊ายบาย